กันลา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 สวัสดีมิตรรักแฟนเพจที่อยู่ในแกนไลน์และนิวเวอร์ทุกท่านอยู่กันใน Second Piece part ที่2นะท่านผู้ชมหลังจากที่หายหน้าหายตาไปตั้งนาน ตอนนี้เกมไม่อัปเดตไปไกลแล้วเหมือนกันนะ map คนไทยที่เป็นแนววันพีซแต่ไม่มีความเป็นวันพีซอยู่ใน map เลยกูก็งงเหมือนกันแต่คนเล่นโคตรเยอะโอ้โหตอนนี้นะฮะถ้าเทียบกับคลิปที่แล้วนะโอ้ fighting style มันเพิ่มมาเยอะเลยท่านผู้ชมตอนนี้มีกรโกโจสุคุนะนะฮะแล้วก็ combat ไม่นับอิตาโดรินะครับนะเดอะฟอร์สตาร์ฮาการินะครับนะคิรัวนะครับเอาแล้วคีรัวกับก็อสปีดเนี่ยมันคนละคนกันเหรอ กูงงเลือดนะฮะจีเลนแล้วก็ทัตซึมากิโอ้ดาบนี่เพิ่มมาเยอะเลยนะครับผลปีศาจเนี่ยกูไม่รู้เหมือนกันนะกูไม่เคยเห็นผลปีศาจเลยเกมเนี่ยวันนี้กูจะมารีวิวทุกอย่างแล้วกันท่านผู้ชมฮะในเกมนี้แต่ก่อนจะเริ่มการฝาก map อนิเมะดีไซน์เหมือนเดิมครับผมนะ map สำหรับคนชอบคอสเพย์เข้ามาใน map คุณเจอโซนต่างๆมากมายต้องเดินเข้าไปใกล้ๆแบบนี้ก่อนนะครับตัวละครถึงจะปรากฏหน้านี่เราอยู่ที่โซนใหม่ล่าสุดมัสเบิร์นเดนั่นเองท่านผู้ชมโอ้ กด E กด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้ว่าแบบเท่หรือเปล่าถ้าถูกใจเว้ยพี่กูชอบมัดไซโคน motherfucker มากเลยกดซื้อของภายใน map ได้เลยท่านผู้ชมครับของทุกชิ้นที่ซื้อภายในเกมของเรานะเอาไปเล่นเกมอื่นได้เลยนะจ๊ะ นี่นะครับซื้อได้เลยไม่ต้องไปนั่งหาของเองนะฮะ ตัวละครใหม่ๆอัปเดตตลอดเวลานะผู้ชมนี่ฟรีลงฟรีเลนนะฮะมีหลายเวอร์ชันให้เลือกกันราคาต่างกันหลายเวอร์ชันมาเลือกดูกันได้ดังๆตอนนี้ก็ซองจิงวูก็มีท่านผู้ชมครับกูมีหมดอะ map กูแอป map กูเกาะอนิเมะแดกอยู่แล้วท่านผู้ชมครับนะมาเลือกช็อปกันได้นะครับเดินดูได้ทั้งวันนะฮะเสียตังค์ได้ทั้งคืนฝากกันด้วยแล้วกันไปนะครับเข้าสู่ Second Piece กัน ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดีไม่โกงแน่นอน 1000% แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสีออสตุยยังไม่จบนะไอ้น้องยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เข้ามาในเกมแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเราจะรีวิวตามเกาะต่างๆเลยนะกูจะรีวิวแม่งให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น fighting style และก็ดาบทั้งหมดนะฮะแล้วก็ผลปีศาจทั้งหมดก็ถ้าดวงดีนะแต่เกมกูก็มีเยอะเลยนะครับ GM เขาเสกให้กูอยู่แล้วนะครับเลเวลตันด้วยเป็นไงยังไม่เคยเล่นเลยกูเลเวลตันได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> มาดูที่เกาะนี้กันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะเกาะนี้ก็จะมีไอ้นี่ตัวนี้ใครวะเนี่ยเฮ้ยมันกิลกาเมดใช่ไหมเนี่ยนี่บังกิลกาเมดนะตัวเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เรามี combat อยู่นะผู้ชมครับนี่กูต้องรีวิว combat ไหมเนี่ย combat โง่ๆเนี่ยนี่ไงต่อยแม่งเลย skill มีอะไรบ้างไม่มีเลยโอเค รับพลังกิลกาเมดกันก่อนนะผู้ชมฮะมาแล้วเป็น fighting style ได้ไงวะเนี่ยกิลกาเมดชัวชาละ มาดู skill เด้ ได้แค่โคตรเท่นะฮะ ยิงดาบออกไปได้ไงน้อง ขอตึง skill X <laughs> โดนตึงโซ่พี่เดี๋ยวฟาดเรียบอยู่แล้วไอ้หนุ่ม skill C กูดูว่าพลังสุคุนะ skill V ไม่มี มีแค่ C อันนี้ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเคน่าจะมีประมาณนี้ฮะ นี่คือพลังกิลกาเมสแล้วก็มีพลังของสุคุนะอยู่นะฮะที่นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันเหมือนจะรีวิวไปแล้วเนาะพลังสุคุนะเนี่ยเอาง่ายๆก็คือเท่อยู่นะครับเป็นเวอร์ชันแรกนะเวอร์ชันแรกมันจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่มีแค่3 skill นะครับยิงไฟได้นะครับไฟไม่โคตรกระจอกเลย <laughs> เกาะแรกน่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามี NPC หลงเหลือหรือเปล่าเช็คแล้วไม่น่ามีนะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเกาะต่อไปเลยนะคือเกาะบากี้แล้วกันมาดูว่าที่นี่มีใครบ้างเกาะบากี้เท่าที่เดินดูท่านผู้ชมครับไม่มี NPC ที่รับหมัดได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปเกาะต่อไปเลยละกันเอ้ยไม่นี่หว่านี่ไงโจโฉอยู่ท่านผู้ชมกด E ภาพเข้าไปนะครับได้พลังมาแล้ว ไหนขอดูหน่อยดิพลังเลือดของนายนะเจ๋งหรือเปล่า skill Z ยิงเลือดออกไปคุณว่าเดียว skill X Holy shit แม่งเอาเลือดมายิงเป็นกระสุนเลยกูจะบ้า skill C เดนจิไม่ได้มึง skill V มีไหมโอเคไม่น่ามีนะครับมีแค่นี้ ขออีกรอบพัวเข้าไปนะครับ แล้วก็ยิง มึงก็โหดเกินพี่ชายยิงเลยนี่คือพลังโจโฉ โซโกริหมูอารากาโตโยโวมีประมาณนี้สำหรับเกาะบากี้นะครับเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปเลยเกาะต่อไปที่เราจะไปนั่นคือเกาะของทหารเรือตรงนู่นเกาะนี้ก็จะมีร้านค้าให้สุ่มผลปีศาจนะครับ 50,000 เบลีแล้วก็ NPC ด้านบนก็จะมีทัตสึมากินะผู้ชมครับเป็น fighting style อันใหม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันเด้เจ๋งหรือเปล่านะฮะ ไอ้ใช้ 5,000 gem แต่ <laughs> กูมีหมดแล้ว มาดูดิพลังโกงหรือเปล่าทัตสึมากิเลยนะเว้ยนี่ต่อยเป็นพายุได้น้องมันโหดมันตึง skill นี่ Z พัวเข้าไปนะครับ <laughs> จับคนมากระทืบ จับคนกระทืบเล่นโคตรเท่ขออีกทีเนี่ย จับ2ตัวอยู่นะ skill X โอ้ เชี่ย กาวิตี้ตึงๆฟูจิโทระหรือเปล่า skill C พายุทอร์นาโด skill V มีไหมไม่มีนะครับมีแค่นี้นะฮะเสกอุกกาบาตมาได้นะครับไม่ก็ตึงแล้วนะครับบอสทัตสึมากิเนี่ยเหมือนจำไม่ผิดจะอยู่ที่เกาะทะเลทรายด้วยนะ เท่ว่ะโคตรตึงเลย โอเค NPC เกาะนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับเราจะไปเกาะต่อไปเลยก็คือทะเลทรายสำหรับเกาะนี้ก็จะมี NPC อะไรบ้างโอเคมีฮาตาริอยู่ท่านผู้ชมครับนะพัดลมเย็นฉ่ำไม่ใช่ฮากาลิไอ้น้องพลังเสียงนั่นเองมาดูดิต่อยเลยต่อยเลย <laughs> หมัดเดียวล่วงไอ้น้อง มาดู skill กันดีกว่า skill Z โดนแล้วมึงคำสาปดวง หัวโล้นเลย <laughs> ขอที ตาลโอ้ตู้คอนเทนเนอร์ว้าว อะไรวะเนี่ย skill C เต้นช่ำๆโชะเชะได้777ว่ะดวงดี ของตึง buff ด้วยชั่วท้า ติด buff แล้วกู ไม่รู้ buff อะไรบ้างแต่ แรงมากเลย skill V มีไหมไม่มีนะท่านผู้ชม มีตู้คอนเทนเนอร์อยู่ขอตู้คอนเทนเนอร์ปังนะครับหัวแตกแหวกนรก นี่แหละคือฮาตาลิก่อนจะไปเกาะฝั่งนู้นนะครับไปที่เกาะหิมะตรงนั้นก่อนมาดูดิที่นี่มี NPC อะไรบ้างโอเคมีทัตสึมากิเกิดตรงนี้แต่กูก็ไม่สนใจ โอเคเจอแล้วหนึ่งตัวนะฮะนั่นก็คือโกโจนะครับน่าจะเป็นร่างแรกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกัน test หน่อยแล้วกันพี่ชาย skill Z ยิงเลยโอ้ ทำไมมันกากจังอะพี่ เลดกระจอกกระจอก skill X skill C โอเคน่าเป็นมุเกนนะ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูมีมุเกนในน้อง skill V ไม่มีเลย โอเคนะฮะเวอร์ชันแรกมันก็จะกระจอกอย่างนี้แหละท่านผู้ชมฮะ <laughs> ได้แค่นี้เลยหนุ่ม NPC ที่ ไว้ทำอะไรไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้มาจากจูจุสึแน่นอนเป็นคำสาปสารนะฮะกูจำไม่ผิดนะบอสว่าไงหนุ่มยิงทิ้งแม่งเลย <laughs> โหดเกิน มาที่เกาะ ใบไม้ร่วงโอเคแล้วก็เจอกับโกโจร่างเปิดตาท่านผู้ชมครับนะ อันนี้ใช้ 5,000 gem เลยนะแล้วก็ของอีกมากมายนะครับของทำเนี่ยไปหาเอาเองกูรีวิวอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ที่นี่ก็จะมีที่ขายของด้วยท่านผู้ชมฮะนี่เลยมาซื้อได้นะครับดงครับดาบ นะครับมีวัตถุดิบให้ซื้อตรงนี้ส่วนที่นี่ก็จะมีคิดคาเกโน่นะครับให้ซื้อดาบด้วยนะราคา 15,000 gem แล้วก็หา5 Shadow Orb ด้วย มาดูท่าโกโจกันหน่อยไม่รู้เหมือนเดิมหรือเปล่านะ rework บ้างไหมไม่น่าจะ rework อะไรเลยท่านผู้ชมครับนะท่าแรกก็อลังการเหมือนเดิมนะครับท่า2สีฟ้านะครับนะท่า C นะครับมุกเกนเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ท่า V นะครับนะยิงเพอร์เพลออกไปตู้มนะครับแล้วก็ ultimate motherfucker ยูโรอูดิเทนไค อูโรคูชง เรียบร้อยเหมือนเดิมฮะ เท่เหมือนเดิมเลย <laughs> แล้วก็ยิงพลังไปบึ้ม บั้มหายหมดนะฮะตาย อย่างเท่เหมือนเดิมพลังนี้โกโจสตลุย ร่างเปิดตาแล้วไปเกาะต่อไปเลยเกาะต้นไม้ใหญ่เกาะนี้กูเจอกับแชงคูนะท่านผู้ชมสมัยก่อนมีโอนิกาชิมะนะแต่ว่าน่าจะเอาออกไปแล้วนะครับแล้วก็มีให้ซื้อดาบโยรุตรงนี้ด้วยนะครับราคาแพงอยู่ 50,000 เบลี 50,000 หรือ 500,000 แล้วก็มีหมัดของนี่เลยนะสื่อท่านผู้ชม วัยรุ่น มาวัยรุ่นพลังเพลิง ใหญ่แก่ <laughs> Dragon Claw หรือเปล่าเนี่ย โอ้พ่นไฟนี่ด้วย skill C โอ้ยพลังเวทโอเคนะ ดูทรงแล้วน่าจะมีแค่นี้ <laughs> พลังหมัดมังกรในน้อง โคตรเท่โคตรตึงและที่สำคัญฟรีเลนก็อยู่ที่นี่ด้วยท่านผู้ชมฮะสำหรับใครที่อยากจะทำนะครับดาบฟรีเลนก็ไม่ใช่นะฮะเขาเรียกอะไรกระทาฟรีเลนก็เซลเกมน่าจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปแต่ว่าที่มาใหม่เลยก็คือนี่เลยครับผมจีเลนนั่นเองท่านผู้ชมว้าวนะฮะหมัดจีเลนอย่างนั้นเหรอ <laughs> ใช้อะไรบ้างเนี่ยนะครับไม่บอกเลยนะแต่กูมีแล้วกูมีได้ไงไม่รู้ ขอดูหน่อยดิตึงกันไหนกันเชียววะต่อยดิพัว ต่อยก็ธรรมดาเหมือนเดิมนะฮะ skill Z สัตว์รวยน้อง โหดเกินขออีกทีโอ้โห ยัดหมดไม่สนลูกใคร skill X โอ้โห โกโจไม่ได้มึง skill C แค่นี้เหรอ มีแค่นี้เลยเหรอพี่ ยิงพลังออกไปได้ มันเท่แค่ skill แรก นี่คือหมัดจีเลนมาที่เกาะบอสเกิดเว้ยโกโจเกิด ซัดหน่อยละกัน <laughs> มันซัดกูนี่แหละทีเดียวตายเลือดก็ไม่ได้ up สักแอะท่านผู้ชมฮะแต่ขอหวดหน่อยละกันนี่เลยซัดพลังไปก่อนบุ้มก็ไปนะฮะไม่โดนได้ไงไม่รู้เอ้าไม่โดนซัก skill เลยทีนี้ <laughs> ว้าวแดกแหวกนรกหมดเลย มาที่เกาะอะไรอีกแล้วกูไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> เกาะเกมนี้มันหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลย ที่นี่มีเอมิเลียนะครับ ชื่อเอมิเลียไหมเจอละตัวอะไรไม่รู้อ๋อที่เปลี่ยน title ท่านผู้ชมครับนะฉายา มีแค่นี้เหรอพี่เกาะใหญ่มโหฬาร NPC ก็ไม่มี NPC มี2ตัวมอนไม่มีเลยว่าแต่โอ <laughs> กูยันเลยนี่โอ้มากอด <laughs> อันนั้นวงอะไรวะหน้าเอ้ย <laughs> คืออย่างวะโอ้มี dungeon ด้วยเกมนี้มี dungeon ด้วยบ้าไปแล้ว <laughs> นี่เกมวันพีชจริงไหมเนี่ย โอเคมีซื้อ orb นะครับแล้วก็พลัง2ตัวนี้นะครับก่อนไหนดูท่าเด หมัดเป่ายิงฉุบ แล้วก็หมัดเป่ายิงฉุบนะท่านผู้ชม นี่เลยค้อนกระดาษกรรไกร <laughs> แล้วก็คิรัวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ร่าง God Speed ใช่ไหมเนี่ย โอเคจริงมันสามารถทำร่าง God Speed ได้นะ ว้าว นี่ร่างธรรมดาแล้วเหรอโอ้โหยังเจ๋งขนาดนี้ร่าง God Speed แล้วเจ๋งขนาดไหน มันจะต้องเป็นอีบอสนะใครอยากจะทำ God Speed แต่กูมีแค่นี้แหละนะฮะไปทำต่อละ <laughs> ต่อไปฮะเกาะน้ำแข็งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เกาะนี้ก็ได้ข่าวว่าเป็นเกาะเสกบอสด้วยแล้วกันหลายคนน่าจะเรียกอย่างนี้นะ ที่นี่ก็จะมี อิตาโดริโอเคไหนดูดิ อิตาโดริคุงนะฮะ พลัง โอเค วัยรุ่นมุเกน ขอใช้พลังอิตาโดริหน่อยดิ ยี่โอ้ยพลังมูเกนต่อยทีขี้แตกเลย โอ้ หัวขาดเลย skill C เฮ้ย พี่มึงมี2 skill เองเหรอ งัดพัวเอาไป พัวเข้าไปเอาไปโดนด้วย โอ้ hitbox ยังไงเนี่ย wait a minute พวดเข้าไปโอเค skill X พัวโอ้ กระจอกมากเลย อีกหนึ่งพลังฮะนั่นคือนี่เลยครับผมมันชื่ออะไรนะ The Frozen Star จูจูสึเหมือนกัน ขอดูพลังเจ้าหน่อยสิ นะ skill Z ว้าว ลูเคียชัดๆ skill X โทโรโลกิโชโตะ <laughs> skill C โอ้โห AOE โคตรตึงแรงอยู่ใช้ได้เลยตัวนี้ชอบ สาย stun ชอบเลยแบบนี้ชอบมีแค่เนี้ย รีวิวโคตรเร็วกูจะบ้าและเราก็ไม่ลืมที่จะรีวิวพลังของซูคุนะเอ้ยซูคุนะท่านผู้ชมฮะ นี่เลย <laughs> ซูคุนะเวอร์ชัน Power Up นะครับนี่เลยพลังที่โคตรโกง skill X ยิงไฟระเบิดตูมเฮ้ยเละเป็นขี้ skill C อ้าว skill ควักหัวใจใช่ไหมเนี่ย skill เนี่ย skill V ครับผมยูรูเทนไค ฮูโรคูชง อารมณ์สงซ่อนมาร และแน่นอนครับผม ultimate นั้นเราก็ใช้ไปแล้วเนาะโอเคนะขาดอะไรอีกไหมสำหรับ fighting style ท่านผู้ชมครับถ้าขาดจริงๆก็น่าจะมีแค่พวกที่มันเป็น V2 นะที่เหลือก็น่าจะครบแล้วนะครับต่อไปดาบกันเลยดีกว่าเริ่มกันที่ดาบฟรีเลนเลยแล้วกันนะฮะหรือว่าคาถาฟรีเลนนั่นเองท่านผู้ชมฮะหวดเลยตบนะครับทีละ 30,000 เลยนะมึงดูแล้วกันแม่งโคตรแรง <laughs> คาถาปิดอะไรไม่รู้นะมึงดูยิงออกเวทด้วยนะโคตรตึงอ่ะปับปับปับโพ่ง skill Z ส่วนแล้วเป็นยายที่ใช้พลังเวทมากว่า5 ล้านปี skill X เผาเพลิง skill C
自画自
ยิงเวท shadow แล้วก็ skill V โอ้โหเวทน้ำแข็งนะผู้ชมว้าว เท่เกิน นี่ต่อไปคาตานะโง่ๆดาบโง่ๆอย่างนี้เนี่ยนะ มันจะโหดหรือวะท่านผู้ชม skill Z ปาดคือ <laughs> ปาดขึ้นดาบโง่ๆเฮ้ย มี skill เดียวโอ้โห ให้กูรีวิวต่อไปเนี่ย คัดลาดกูว่าดูทรงแล้วไม่ต่างกันเลยนะฮะ skill Z ไอเป็ดนี่แม่งหนักกว่าเดิมอีก <laughs> ไม่มี skill เลย <laughs> วายเดเอล ต่อไปดาบอิจิโกะท่านผู้ชมมาดูกันบังไคเลยนะเว้ยดาบเนี่ย ดูฟ้าฟ้าฟ้า skill Z โดนขึ้นบนตา skill X โอ้ยปาดหนองออนไลน์ skill C โอ้โหบังไค skill V เอาหมดแล้วนะครับโอเคมีแค่นี้ เทอยู่โคชิโมนะครับนะ ท่อแป๊บนั่นเองทุบแม่งเลย <laughs> skill Z skill X โอ้ยอันนี้มาจากจูจูสึหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้ โอเคมี2 skill เองและก็โยลุท่านผู้ชมครับดาบโยลุในตำนาน ที่ ก็ยังดีที่มันมีอยู่ในเกมนี้นะ ส่วนก็เป็นวันพีซหน่อย skill Z โอเค skill X 2 skill รับจบนะฮะดาบเติม แต่ตอนนี้ไม่น่าใช่แล้วมั้ง เอ็กคาลิเบอร์ท่านผู้ชมครับดาบเซเบอร์ในตำนานเฮ้ย มีดาบเล่มนี้อยู่ในเกมนี้ด้วยเลยเนี่ย โหดมันตึง skill Z แทง skill X นี่เลยเอ็กคาลิบา ขออีกทีดิพี่แทงแล้วก็เอ็กคาลิเบอร์ เฉยๆมากเลย แล้วก็ดาบคิดคาเกโน่ท่านผู้ชมเฮ้ย มีดาบท่านคิดอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ skill Z ปาดหนองก็ลาย skill X skill C Atomic เท่เกินเฮ้ย warp ได้ด้วย เอาเรื่อง Atomic อีกที แล้วก็ warp เฮ้ยโหดเกินพี่ชาย แล้วก็มี ท่อแป๊บเวอร์ชันอัปเกรด <laughs> ว้าววายเดี๋ยวมี ไหนดูที่ท่อแป๊บอัปเกรดมึงจะตึงขนาดไหนวะมันต่างกับการแรกยังไง skill มันไม่อัปเกรดตรงไหนวะมันกากกว่าเดิมนี่หว่าสกง skill ไม่มีเลย <laughs> ท่อแป๊บโง่ๆเลย ดาบแชงขูดครับผมนะมาดูกัน ดาบแชงตูดออนไลน์ เซเบอร์ในตำนาน สาวว้าว ว่าไหนเอวชื่อเอ็ก ปัด ระยะใกล้อยู่นะอันนี้แล้วก็ ดีดคืนดาบได้ด้วย ว้าย ดีดคืนดาบโอ้ปาดคืนดาบออนไลน์ ไม่โดนเลยพี่ขอตรงนี้หน่อย โดนอยู่ใช้ได้ใช้ได้เท่อยู่ดาบนี้แล้วก็ดาบของริมูรุท่านผู้ชมโอเคคล้ายๆดาบคิดคากิโน่อยู่นะขออีกทีปั๊บปั๊บปั๊บ โคตรเท่ โอ้ ระยะกว้างมาก skill C แล้วก็โอ้ มันคือดาบ atomic เวอร์ชันอัปเกรดอ๋อกูเขียนมันเห็นเขียนสลามกูก็นึกว่าอ๋อดาบริมูรุมาอันนี้กูลืมขออีกทีท่านผู้ชม ปาดหนองออนไลน์ โอ้ยเท่เกิน skill C และนอน ถ้าในตำนาน I am Atomic อ้าวเรื่อง แล้วก็ดาบริมูรุนะฮะเราก็เคยน่าจะรีวิวไปแล้ว นี่เลยแทงยับยับไปน้อง <laughs> กูฆ่าลิงไปเป็นล้านตัวแล้วโอเค นะฮะ skill C โอเคน่าจะมีประมาณนี้นะฮะใช้ได้เลยนี่คือดาบทั้งหมดท่านผู้ชมเท่มาก ล่าสุดก็ฟรีเลนกับคิดกาเกโน่นี่แหละนะครับต้องหามาใช้ได้เด้อต่อไปถึงเวลาความเกิดจะบังเกิดแล้วท่านผู้ชมฮะเราจะมาสุ่มนะฮะ random fruit กันนะครับครั้งละ100 gem นะฮะมาอันแรกกันก่อนเลยโอ้ผลอะไรเนี่ยไม่รู้แดกก่อนเลยโอ้ผล quake ไม่ได้ up skill ด้วยดิ reset ก่อนเลยโอเค up เลือดแบบเต็มๆนะฮะมาดูดิ skill มีอะไรบ้าง skill Z skill X skill C โอ้ skill V โอ้คือสึนามิว้าวโอ้มันเปิดมูเกนแล้วมันเปิดมูเกนแล้วนะครับ skill D นี่เป็นไงระเบิดไอ้น้องล็อกเล็กไปก่อนหนึ่งทีโอ้ไม่โดน ไม่โดนยิงโอ้ เอาเรื่องฆ่าบอสได้อยู่ก็ถือว่า ใช้ได้ใช้ได้นะผู้ชม แต่ skill มึงไม่มีส่งไม่มีเสียงอะไรเลยเนาะเฮ้ยเกมมึงใส่เสียงมาหน่อยก็ได้ โอเคสุ่มต่อ ผลอะไรเดี๋ยว โอ้ผลเดิมเลยเกลือ โอ้ฟินิกซ์มานี่ เฮ้ยของจริงเอาไม่ใช่เหรอผลไฟเลย ไหนดูดิ skill X โอ้เสาเพลิง skill C skill C มีจับด้วยแบบนี้ต้องไปลองสักหน่อยละขอลองหน่อยละกันนะฮะยิงเลยโอเค skill X เผา skill C พัว ตบ เอาไฟตบ กูจะว่า ตบ เผาโอเคแค่เนี้ยบินได้ไหมพี่บิน ไม่มีบงไม่มีบินอะไรทั้งนั้น สองผลผ่านไปนะผู้ชมฮะยังได้ผลเกลือๆอยู่ มันต้องได้ของดีบ้างแหละว่านะฮะโอเคเฮ้ยผลบอมใช่ไหม ผลบอมนะฮะมาดู skill ดิ โอ้ โอ้ ระเบิดโอ้ กูจะบ้า ซูมต่อ โอเค โอ้ผลทรายนะผู้ชมผลทรายมาแล้วนะฮะ ว้าว พายุทอร์นาโดว้าว สุดยอดเลยครับพี่นะฮะเอ้ามีสอง skill ด้วยโอ้ยทำไมมันกากจังเลยผลคอโคไดเลยนะพี่ โอเคเฮ้ยผลอะไรเนี่ย Smoker เฮ้ยผล Smoker เลยโอเคต่อยหมัดไฟแล้วก็พ่นไฟแล้วก็โอ้ภาพลวงตาทำภาพลวงตาได้แย่ ดินจาไงน้อง แค่เนี้ยเฮ้ยผลแสงมันนี่ มาแล้วผลแสงในตำนานบินได้เฮ้ย ผลเดียวเลยหรือเปล่าเนี่ยที่บินได้ อู้เลี้ยวได้ไหมเลี้ยวเลี้ยวโอ้ไม่น่าได้ทรงนี้เลี้ยวบ่ได้ เฮ้ยแต่เร็วอยู่นะฮะเนี่ยน่าจะเป็นผลที่กว่าน่าจะมีประโยชน์สุดหรือเปล่าวะ ยิงแสงได้ skill X โอ้กระจกเงายาตานะฮะ skill C โอเคปล่อยลำแสงมาได้แล้วก็ มีดีแค่บิน สวยเป็นการรีวิวที่เร็วมาก ผลละแม่งไม่ถึง5วินาทีกูรีวิวเสร็จละ โอเคทุกคนครับจริงๆแล้วมันจะมีแบบ God Light กับ Dark Flame แล้วก็อะไรนะ Operation อีกนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร God Light เนี่ยเหมือนจะเป็นผลแสงที่เป็นสีขาวนะส่วน Dark Flame ก็จะเป็นผลไฟที่เป็นสีดำซึ่งกูก็สุ่มมา ชาติหนึ่งแล้วนะครับกูก็ไม่เห็นได้อะไรเลยนะครับก็ไม่น่าจะได้แล้วบ้างดวงกูมันก็เกลือเหลือเกินนะผู้ชมกูมีแต่ไฟโง่ๆเนี่ยเอ้ยนี่เลยไฟโง่ๆน้องไฟโง่ๆเฮ้ยใจเย็นพี่ บอสเหรอไม่กลัวอะไรหรอก คิดว่าเจ๋งขนาดนั้นเลยเออตบแม่งเลย เผาน้อง map คนไทยตึงเหมือนกันนะเนี่ยใครอยากลองเล่นอยากไม่เคยเล่นก็ลองมาเล่นกันได้นะผู้ชม map ดีอยู่ เดี๋ยวจะมี NPC กูด้วยนะครับไปขอแอดมินมาละ <laughs> โอเคคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป